ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำอวยพรนะคะ เออไปมา สระกระโจมแล้วไม่ได้ไป ถ้าไม่ไปดูใกล้ๆแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปล่ะคะคุณวิไล ไม่สะดวกไปก็ดูไลฟ์ค่ะแปดใบแล้วค่ะใครเร็วรวมต่ออีกสองใบจะได้เป็นสิบ หารางวัลหารางวัลอยากจะเป็นนักร้องกับเขาบ้าง นักร้องขอไปร้องเพลงสักกระเบื้องหนึ่ง <laughs> มารวมพลังให้น้องสาวคนเก่งคนสวยของพี่จ้าขอบคุณจ้าพี่แปดใบแล้วพี่ ขอบคุณครูแมวค่ะสามแดงอ้าวคุณหมอนขอบคุณค่ะ เป็นสิบเอ็ดใบแล้ว ขอบคุณสวัสดีคุณปุณครับตำรวจแต่งช่องใหม่ เป็นตำรวจเหรอคะ ขอบคุณคุณหมอนนะจ๊ะโหไม่เจอกันนาน สิบเอ็ดใบแล้วเราจะได้รางวัลเท่าไหร่กันเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น เย้สะสมค่ะสะสม สะสมจะสะสม สิบเอ็ดใบแล้ว สามแดงคุณหมอน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ทิพย์ขอบคุณครูแมว ขอบคุณ แนตตี้ สะสมเรื่อยๆใช่จ้ะ เอ่อไวเลสคาดหัวสั่งที่ไหนบ้างครับ ไปพาหุรัดเลยค่ะ บ้านหม้อค่ะเขาซื้อกันเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะมาสะสมรางวัลกันหน่อยพรุ่งนี้จัดปีใหม่ ที่ไหนคะยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่ได้คุยกันเลย ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ไม่ใช่ตำรวจครับเมื่อก่อนผมเล่นลิเกอยู่ครับอ้าวเหรอ ขอบคุณแม่ปานจิตจ้าดอกกุหลาบห้าดอกนะจ้าแม่จ๋า สิบเอ็ดใบแล้ว รางวัลวันที่สามขอร้องเพลงสักเพลงอะค่ะไหนๆก็ไหนๆ ไหนๆก็ไปแล้ว ตัวละเท่าไหร่มันมีหลายราคาจ้ะมันมีเริ่มต้นไปหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสามหมื่นอะไรมันก็มีหมดละจ้ะ สวัสดีป้าต้อยอาหารตามสั่งจ้าป้าต้อย ปีใหม่ที่ขายดีแน่เลย ขายดีแน่เลยค่ะคุณป้าขอให้คุณป้าร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะนี่พี่ทิพย์น่ารักมากมารวมพลังให้แม่ใหม่หน่อยรวมพลังมาไลฟ์แม่ใหม่หน่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิม ลองเสี่ยงดูว่าได้เท่าไหร่ ป้าต้อยอาหารตามสั่ง กรุงเทพไงจ้าพาหุรัตน์จ้ากรุงเทพจ้าไปเลยจ้าเยอะแยะเลยจ้า พาหุรัตน์จ้าหนูรู้จักไหมจ้า สวัสดีค่ะสองร้อยเก้าสิบคนทำไมคนเหลือน้อยจัง ช่วยกันหน่อยนะคะ นี่ได้สิบเอ็ดใบแล้ว จะไปเป็นนักร้องกับเขาอีกสักวันหนึ่ง เออเขาไม่ได้เชิญให้ร้องนะงานนี้ขอร้องเองอยากร้อง <laughs> เออ